ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ปูก็จะมาเปิดกล่อง ของที่เพิ่งได้รับมานะคะ สั่งเกี๊ยวปลาไป อยู่ต่างประเทศกว่าจะได้กินเกี๊ยวปลานี่มันยากมาก จะทำกินเองก็คงไม่ไหว เพราะว่าเปิดดูวิธีทำใน YouTube แล้วขั้นตอนมันยุ่งยากมากเลย พอดีโชคดีมาก มีพ่อค้าแม่ค้าใน netherland นะคะ เขาก็มี ขายแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงแต่อยากกินนะเนาะ ต้องกินให้หายอยากก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไทยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้เขาก็ อันนี้เขาก็แพ็คใส่กล่องมาค่อนข้างดีเลยนะ สั่งของมาก็ถือว่าไวอยู่ นี้ที่ได้นะคะ ปูสั่งไปสองห่อ ก็จะเป็นเกี๊ยวปลายี่ห้อสุรพล food ลักษณะแบบนี้ ก็น่าจะแบบว่าออกมาจากช่องแช่แข็งเนาะ ถึงมาถึงที่นี่ก็ เย็นนิดๆ ก็ไม่น่าจะเสียหรอกคิดว่า โอเค เดี๋ยวปูจะไปลอง เอ่อลวกแล้วก็ โรยกระเทียมเจียว มันน่าจะอร่อยมากมาย ถุงหนึ่งนี่ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ราคาที่เขาขายนะคะ เขาขายอยู่ที่ถุงละ ยี่สิบ ยูโร ปูสั่งมา สองถุง สองถุงก็ สี่สิบ ยูโร แล้วก็ค่าส่ง เจ็ด ยูโร ก็ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ยูโรค่ะ แต่ก็ได้กินสมใจอยากแหละ คิดว่าเดี๋ยวไปลองชิมดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง ว้าว มาแล้ว เกี๊ยวปลาอย่างที่เราอยากได้ พี่นุ่มนิ่มหนีไปก่อน ขอแม่ชิมเกี๊ยวปลาก่อน กลิ่นมันยั่วใจพี่นุ่มนิ่มเหรอเดินผ่านหน้ากล้องเนี่ย นี่เลย เกี๊ยวปลา ไปลวกมาเรียบร้อยตามวิธีที่เขาบอกข้างหลังซอง ก็คือลวกเอ่อต้มนะคะ ต้ม ห้าถึงสิบ นาที แล้วปูก็เอากระเทียมเจียวโรยหน้า แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดนึง แค่นี้ นี่เทมาประมาณครึ่งซองได้มั้ง ครึ่งซองก็กี่ร้อยกรัมแล้วเนี่ย เกือบสามร้อยแล้วมั้ง คือกินเกี๊ยวปลาจุกๆไปเลยจ้า ไม่ต้องมีเส้นมีกล้วยเตี๋ยวอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมีผักอะไรเลย นี่มาถึงสดๆร้อนๆ ลองชิมเลยนะเนี่ย ยังร้อนๆควันฉุยอยู่เลย เพิ่งมาส่งตะกี้เอง ฮู้ หอมกระเทียมเจียวฟินมาก คือถ้าใครไม่ได้อยู่ต่างประเทศเนี่ย แบบอย่างเราอ่ะอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศแบบอยู่อยู่ไกลประเทศไทยจะจะเข้าใจความรู้สึกนะคะว่าการที่เราได้กินอาหารไทยมันเป็นแบบเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้เราหายคิดถึงบ้านเนาะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอะไรที่ปูชอบกินด้วย แต่ว่าไม่ได้กินมานานแล้ว ไม่ได้กลับไทยมาสาม สามปีแล้วมั้ง อืม เพราะโควิดด้วยก็เลยยังไม่ได้กลับ โอเค เดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้เป็นของยี่ห้อสุรพล food นะคะ อืม ร้อน อร่อย อืม อร่อยมาก ฟินมากบอกเลย ถ้าใครชอบเกี๊ยวปลา คือปูอ่ะอยากกินมาก แล้วคืออยู่ที่เนี่ย อยู่ต่างประเทศอ่ะ เราแบบว่าถ้าอะไรที่เราอยากกินอ่ะ มันหาซื้อไม่ได้เนี่ย ต้องทำกินเองหมดเลย ซึ่งวิธีทำเกี๊ยวปลาเนี่ย มันยากนะ ที่ปูไปดูกรรมวิธีถึงเข้าใจเราว่าทำไม เราซื้อที่เมืองไทยยังราคาสูงเลยอ่ะ ที่เมืองไทยเนี่ย ปกติปูไปกินก๋วยเตี๋ยวปลา มันจะมีเจ้าตรงใกล้ๆที่ทำงานเก่า ตรงแถวซอยดินแดงนะคะ ไปกินประจำ แล้วก็เวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวแกก็จะต้องสั่งเกี๊ยวปลาลวก แล้วก็โรยกระเทียม แล้วก็หยอดน้ำปลาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ต่างหาก ซึ่งก็ถามแม่ค้า แม่ค้าเขาบอกว่าเขาไปรับมาจากเยาวราช ซึ่งแบบอร่อยมาก ส่วนนี้ก็คือวิธีทำที่ปูเห็นเนี่ย คือเขาต้องแบบผสมเนื้อปลาบดลงไปผสมกับแป้ง แล้วก็ อืม เขาเรียกอะไรอะ นวด แล้วก็รีดเป็นแผ่นบางๆ มาตัด แล้วก็ผสมไส้เนื้อปลาบดกับหมูสับปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้ขั้นตอนยุ่งยากให้เขาไปเหอะ อื ฟินสุดๆ บอกเลย ชอบมาก ถ้าใครชอบเหมือนเรานะ ลองสั่งมีแม่ค้า อันนี้แม่ค้าคนนี้ แกก็ส่งไวอยู่นะ คือพอแกได้ของปุ๊บแกก็ส่งเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บเงินทีหลังด้วย อืม เนื้ออ้วนๆ โรยกระเทียมเจียวหอมๆร้อนๆ ควันยังฉุยๆอยู่เลยเห็นไหม อะก็กิน Let's go ขอไปกินให้หมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ปูจะพยายามลงคลิปเพิ่มนะคะ ยังไงมีอะไรทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย